มันจะเป็นเสื้อคู่อะดิ
ค่ะเข้า
คู่อะดิ แล้วตอนแรกจะถามไม่ได้ใครแดก แล้วพอไม่พอขึ้นไปแล้ว
เออ
ไม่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 
ก็บอกจะกิน
พูด
แล้วก็
ผิดเพิ่มอีกแล้ว
นู่น
ครับ
มึงถามมันนี่ยังจะกินอยู่เปล่า
คนเยอะมาก
สิบสองเลยจ้า
สี่สองแถมสี่สองยี่สิบสี่
แดกให้เป็นเบาหวานเลยจ้า
เนี่ยเห็นนิ้วกูเลยที่
มันเป็นสีเอิร์ธนี่ไงอีตัวที่มันอยู่ในในตัวนั้นอะที่มันขับรถอะเออ
ใช่ใช่ไอ้นี่เพเนโลปี้ จำได้ไงวะ ไม่เคยดู
มาดูเลยเฮียมึงดูกี่ภาคมึงดูครบทุกภาคแล้ววะ
ไม่เคยดูแต่จำได้แล้วตัวไหนคือตัวไหน
นี่แต่เนี้ยนี่ออฟเวอร์ชันยังไม่กินเหล้าเนี่ยแล้วเออออฟเวอร์ชันกินเหล้านี่ออฟเวอร์ชันกินเหล้าตัวสีขาวขาวๆตัวสีขาวออฟเวอร์ชันกินเหล้าอันนั้น
เฮ้ย ไอ้ที่มันรวมกันใช่ไหมเฮ้ย นั่นน่ะตัวสีขาวหรือเปล่า เริ่มชั่วโมงช้อปปิ้งเลย เออเอา
เอออันนี้ก็ได้ว่ะแต่สีนี้ได้นะ
อุ้ย
แต่อันนี้มันไม่ได้ไม่ใส่แบบทับได้อย่างเงี้ย
ใช่
อืม
แล้วว่าไปกูก็
ใส่คลุมได้ใส่คลุมได้
กูก็มีแบบนี้อยู่
เออ ไปไปลอง
เอาแค่นี้แหละครับ
เออแค่นี้ก่อน
อยากได้เองอ่ะ เอาไปใส่คลุมเองบ้างได้ปะ
ซื้อ ซื้อเลยซื้อ ไปลอง เข้าค่ะเข้า
มันจะเป็นเสื้อคู่อะดิ
เข้า
แล้วเหรอแต่ออฟเป็นคู่กันอีก
เฮ้ย
เอา
แล้วเหรอ
ได้
ไม่ละซื้อบาร์อันนั้นมาพอดีไงซื้อบาร์
แล้วกูก็ ใช่ได้แต่ผมมีเชิ้ตสีขาวผมก็เอาไปด้วย
มีบาร์อะไรแล้วนะ
เอาไปตีไหมเหรอ
ก็เราก็ออกไปตีมสว่างไงตีมขาวเออได้ตีมขาวแล้วนี่แหละ
อันนี้ M
เอาไหม โอ
เป็น
้
แต่อยากได้เป็นเชิ้ตมากกว่า แต่ S มีสีนี้อ่ะ แล้วใส่แล้วมันค้ำอ่ะ
เหรอ
อืม มันไม่ค่อยขับอ่ะ
แล้วถ้าขับต้องอะไรอะรถไหม
บึ้นบึ้นบึ้นมีแว่นกันแดดปะล่ะแว่นกันแดดต้องเข้าปะล่ะ
แล้วไหนบอกว่าจะไป
ละ
สำเพ็งเหรอใครจะไป
ไปไหม ไปคืนนี้เลย
มันเหมือนมีอะไรดึงดูดเหรอ หรือยังไง มันเหมือนแบบจะเอา
แต่อันนี้ค่อยเอาก็ได้ไม่เป็นไรค่อยเอาก็ได้
ฮะ <laughs>
มีอยู่
แต่ว่าเดินมาเหมือนแบบคนเรียกเรียกอะเนาะอืม
นี่คืออะไรวะเอาไม่ขึ้นเหรอ
เขาจะเป็นแบบทาสของ Uniqlo ตลอดไปตลอดไปตลอดไป
ตีป่ะน้อง
ฮะ
ผู้ชายเทสตี
อืม ไหนบอกว่าไม่เจ็บขา ทำไมเมื่อกี้ขยับขาทำไม
ไม่เจ็บใครเจ็บ
ทำไมยืดขาทำไม
มันยืนนิ่งๆไม่
เราแค่ต้องการคนเดินเป็นเพื่อนสักสามร้อยล้านแค่นั้นเองอะมัวแต่ไปเดินเล่นไง เป็นไงยี่ ดูคิว
แล้วตอนแรกจะถามไม่ได้ใครแดก แล้วพอไม่พอขึ้นไปแล้ว
เออ
ไม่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 
ก็บอกจะกิน
คุณอะไปเดินเลือกชุดนาน
เออ นี่นะคะ
แต่ผมไม่มีนะ
ปลายคิวอยู่นี่
คุณเลือกนานไง เอา
แล้วก็
หยิบเพิ่มอีกแล้ว
นู่น
ไปมึงถ้าเหนื่อยก็บอกเดี๋ยวพวกมึงสลับไปยืนนะ
เราต้องออกมาข้างนอกใช่ไหมอะออฟ
ใช่เราต้องออกไป
เราไม่ต้องเข้าคิว
ถ้าไปเข้าเดี๋ยวมันจะยาว
มีตังค์หรือเปล่า
นี่เท่าไหร่
มีตังค์หรือเปล่าให้
ไอ้ยี่เลี้ยงว่ะ
เฮ้ย
สู้
มึง
มึงถามมันนี่ยังจะกินอยู่เปล่า
กิน ว่างไง
ๆมึงลองคิดภาพเพื่อนๆมีความสุขตอนกินนะพี่
แล้วมึงลองนึกภาพเวลาเรายืนรอดิ
ไว้มึงยืนพวกกูจะไปหาที่นั่งอะไร
เฮ้ย ต่อแค่ไม่กี่คิวหรอกออฟนับ
หนึ่งสองสาม
ตอนนั้นไม่มีคนด้วยนะ
ประมาณห้าสิบ
ตอนเราอยู่เมื่อกี้ไม่มีคนเลย รอบที่มารอบแรกอะ
มึงเห็นว่าเขาซื้อคนละสองกล่องไง
เป็นยังไง
คนละสองกล่องไง
แล้วเราจะซื้อกี่กล่อง
ครึ่งกล่อง
ตอนเราเดินตั้งนานนะ เราก็ไม่มาซื้อไง สีหน้าคนรออ่ะ มันก็ท้อเป็นด้วย
เย่มานั่งไว้เดี๋ยวไปให้ต่อให้
ตอนนี้เรากำลังรอนะคะ Krispy Kreme วันนี้หกหนึ่งชิ้นแถมหนึ่งชิ้น
อะไรเงี้ยนอกแบบ
คนเยอะมาก เราไปเปลี่ยนคนแล้วนะคะ ให้ให้สาวยี่กลับมาแล้วนะคะ <laughs> เขาถามว่าเขาถามว่าทำไมถึงให้สาวไปยืนคนเดียวอย่างนั้นน่ะ เออคือว่ามึงน่าจะไปเปลี่ยนตั้งแต่ตอนแรกนะ
เออ
แต่ว่าทำไมถึงให้ยี่เป็นคนไปต่อ <laughs> ก็ไม่รู้ รอนะคะ
เนี่ยผลของการลังเล
มัวแต่เดินไง
ทีหลังอ่ะ ทีหลังอ่ะ อยากซื้อก็ซื้อเลย
เออ ไม่แต่เขาว่าเริ่มบ่ายสองอะตอนนี้กี่โมงละเราเดินไปกี่ชั่วโมง ชั่วโมงนึงเลยเหรอ
อ๋อเขาเริ่มบ่ายสอง
ใช่
ชั่วโมงหนึ่งสมมติว่าเรายังไม่โหลดแอป Dolphin ใช่ไหม อย่างของกูมันมีแล้วไง แอป Dolphin ที่ใช้กับเซ็นทรัลกับเซ็นทรัลอะซื้อของ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราซื้อปกติมันชิ้นยี่สิบเก้ามันก็คูณไปสิบสองชิ้นเท่าไหร่สามร้อยกว่าบาทสามร้อยสิบกว่าบาทสิบเก้าบาท
อืม แต่ว่า
แต่ถ้าสมมติโหลดแอป Dolphin มันจะลดอีกหกสิบเหลือสองร้อยแปดสิบแปดจากชิ้นยี่สิบเก้าก็จะเหลือแค่ชิ้นยี่สิบสี่
ก็คือทั้งหมดสิบสองแถมสิบสองสองร้อยเท่านั้นเหรอ
ใช่สองร้อยแปดสิบแปด
ก็จะปกติสามร้อยนะ
อืม
ก็ได้อยู่ <laughs> สรุป
สรุป
แผนการหกชิ้น แถมหกชิ้นไม่ได้
สิบสองเลยจ้า
สิบสองแถมสิบสองยี่สิบสี่มีคนกี่คนหกคนยี่สิบสี่
เดี๋ยวกูเอาสักสี่ก็ได้สามก็ได้แล้วแต่
เออ ได้หมด
แดกให้เป็นเบาหวานเลยจ้ะ
จะถึงคิวยัง
ใกล้แล้ว
เฮ้ย ถึงแล้ว
มันซ้อมมันซ้อมพูดไว้ด้วยอ่ะ
เขาว่า
มันซ้อมมันซ้อม ซ้อมสั่ง
เขาว่า
ซ้อมคำพูดจะไปสั่งเขา
นั่นไงนั่นไง ถึงแล้วนะ
ถึงยัง
ถึงแล้ว
กูไปควบคุมมันก่อนไม่เรามันฉลาดอยู่หรอกมั้ง
ไปไปดูไป นั่นไง เขากำลังคุยกับมันอยู่วิทำบาปอ่ะ <laughs> ถึงแล้ว
อ๋อไม่เขากำลังให้คูปองมัน
หมายถึงว่ามึงอ่ะมีแอปใช่ปะ
ใช่กู
เออก็
ใช้อยู่แล้ว
ก็ดีอยู่ที่ว่ามึงมีแอปไง ก็ได้ลดอยู่
แต่ถ้ากูไปซื้อกูก็ได้ลดเหมือนกันแต่ลดแค่สามสิบแต่ลูกค้าใหม่ลดหกสิบคนที่ไม่เคยสมัครอ่ะ
ก็คือยังไงก็ได้ลดอยู่ดี
ใช่
อืมแต่เขาก็ซื้อแบบเป็นเยอะอยู่นะ
หึ
เยอะอยู่
เยอะ
เยอะ
กินให้ตายกันไปข้างนึงอ่ะ
สวยสวย เออที่ป้าบอกว่าสองชิ้นไง ก็แบบซื้อไปสองชิ้นให้เพื่อนอะไรเงี้ย
มึงก็สั่งคือเนาะสองชิ้น
ถ้าปกติสองชิ้นแถมสองชิ้นมันจะเป็นเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ราคาปกติ
ถ้าถ้าปกติเลยปกติมันขายทั่วไปที่ไม่แถมชิ้นยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า อืม
อืม
มีปอนั่นแหละแต่ว่า เยอะเหมือนกันนะ แต่คนเริ่มน้อยแล้ว โอ้อ้า
เหลือน้อยแล้วนะ
เออ
โดนัทอะเหลือน้อยแล้วนะไม่ใช่คนนะ
อืม
โดนัทอะเหลือน้อยแล้วนะ
รอน้องออฟก่อนนะคะ เขาได้มาแล้ว มาแล้ว
อ๋อ
เย
มันลดหก้เพิ่มหกสิบนะ
เออ มันลดหกสิบบาทใช่ไหม
ใช่แต่ใครอยากกินเพิ่ม
อืม
ผมก็เลยขอถุงอันนี้มาให้เผื่อแบบ
ต่อแยก
ใช่
ไปแยก
โอเค
พี่พนักงานก็ต่อรองพี่ ขอห้าถุงนะครับ ให้ได้แค่สี่
พี่เขาให้แค่
เพราะว่าคนเยอะไงไปะมึงช่วยหยุดของกินก่อนได้ไปอะหรือไงอะเออเออ จะหยุดไหมยี่
หืม
จะหยุดไหม
กินไม่เป็น อยากกินส้มตำ
ขนมในมือสั่นแล้วนั่นน่ะไอ้ยี่สี่ชิ้นน่ะ
ทำไมมัน
ยี่สิบสี่ชิ้น
มันเอียงยังอ่ะกูว่ากูไม่ได้ถือเอียง
ไป หยุด หยุด
กาด
ดูทางด้วยนะ